สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง ไม่ต้องพูดหรอกไอสัตว์ เออ ไม่ต้องพูดหรอกไอ้เหี้ยกู หลังจากที่เราไม่ได้อัดคลิปในจอมาเนิ่นนาน เรามาอัดคลิปในจอบ้างนะครับ เราไปอัดแต่แบบคลิปนอกจอ อันนี้เรากลับมาอัดในจอบ้างนะครับ นอกจอเรามีคลิปอะไรบ้าง มีคลิปอะไรบ้างที่ลงไปแล้ว เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นตีรังมดแดง แล้วก็วัยรุ่นเด็ดมะนาวไอสัตว์ นี่กูบ้าบอนะเนี่ย กูว่าตอนที่กูจะมาทำ YouTube เนี่ย คือกูตั้งใจจะทำแบบเหมือนเกมเมอร์อะไรเงี้ย แล้วกูไปทำพวกรีวิววัว รีวิววัวจนนี่มี3 EP แล้วนะ รีวิววัวนี่เหี้ยคอนเทนต์นะ คอนเทนต์ คอนเทนต์
Don't believe Shiro.
นะ คอนเทนต์นะ
When it comes to the Garcias,
นะคอนเทนต์
I'm the good boy. Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
เพิ่งได้ปักธง clan มาใหม่นะ เพราะว่า clan เพิ่งเวล 6นะครับ เพิ่งเวล 6เมื่อกี้นี่ก็เลยไปซื้อปักธง clan มานะครับ ขึ้นยากมากครับเวล 6เนี่ย clan เนี่ย ปักธงไปหนึ่งทีคือโอ้โหไปเลยไหม วันนี้คือ วันนี้ที่เราจะมาอัดเนี่ย เราจะมาเล่น 4v4 กันนะครับ ท่านผู้ชม ก็คือเราจะเล่น 4v4 แล้วก็รวมไปถึง snipe ด้วยนะครับ ก็คือผมเคยทำ snipe อยู่นะครับ snipe มือถือ snipe มือถือถึง EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ skill ก็ตามนี้เลยนะแต่ว่าชื่อคลิปเนี่ยจะเป็น 4v4 เกมเดียวอีกแล้วไอ้ควายไอ้สัสมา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 เดี๋ยวหน้าปกกูค่อยทำก็ได้ไอ้เหี้ยหน้าปกกูค่อยทำแต่เราเริ่มเกมก่อนนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปเลย แดนชำระบาปด้วย แพ้ก็ช่างแม่งครับ กูอัดคลิปเฉยๆเฮ้ย ก็กูกากอะโอ้มีคนชื่อว่าก็กูกากอะดูดิมันจะกากสมชื่อไหม
I will ensure the Yagami name.
เอา skill snipe มาอย่างดีเลยนี่ไว้ไงก็ตายไปเลยว่าไปเล่นนักแข่งดีกว่าเลยนะกูมาเล่น snipe ไงเหี้ย เสียงดังเกิน นั่นไงกูว่าแล้ว กูจะเอาเคียวฟันไม่ฟันไม่โดนไอ้ควายกูฉลาดไหมเนี่ย
Double kill.
ตายเรียบร้อย แพ้เลยเกมแรก เอาไอ้เคียนั่นมันนอนทำไมวะนะเมื่อกี้เห็นไหมทางซ้ายอะ ฟาร์มาสดีกว่าเนาะ ฟาร์มาสดีกว่าเนาะ ฟาร์มาสมันยิงแรงนะ เออ ไอ้เหี้ย กูข้ามดีกว่าปะ มาเนี่ย มาละ ว่าจะเล่นสไนแต่ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ เพราะแพ้ มันรู้ว่ากู
พบศัตรูแล้ว
ยิงมาดิแบบ ยิงตีนกูดิ ยิงตีนกูดิ ควาย ยิงมาดิ เหี้ย ทำเป็นกลัว ก็ยิงมาเลย ไม่มีเกราะหรอกไอ้สัส แล้วถ้าเป็นเพื่อนกูยัง
First blood.
ระเบิดนะ ระเบิดนะ เออ ฝั่งนี้เหรอ ก็ระเบิดมาทางนี้ กูเกือบตาย
Double kill.
สองตัวเลย รุมกูคนเดียวด้วย
Triple kill.
กูไม่ตาย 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 กูไม่ตาย
ขอบคุณนะ
เอ้ยเหี้ย กูกลับ มันอัปเดตใหม่นะครับ มีมังกรเข้ามานะครับ เป็นมังกร มังกรฟ้านะครับ
ของอยู่นี่
กูก็เวอร์ไปนะเหี้ย เป็นมังกรที่มันเป็นแบบว่ามังกรถือไอ้ดอก มาแล้ว มาแล้ว เก็บ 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 เพื่อน เพื่อน เพื่อนกูไม่ตาย เพื่อนกูไม่ตาย อยู่ด้านบน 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 เล่นได้นะ เล่นได้ เราเล่นได้ มา ให้สัตว์ ห้ามพูดตามเด็ดขาด เอ้ย กูไม่ใช่เหรอ เอ้ย มันปั๊มยาอยู่นะ นี่ที่กลัวมังกร
First blood.
โอ้ย กูไม่เห็น แม่งเอ้ย กูตาย เอาโดนด้วย เพื่อนมึงเล่นเก่งนะเนี่ย มึงมีลูกซองก็เข้าเลยดิ
Double kill.
เออ ดีวะ เอ้ย มีตังค์ซื้อสไนแล้วท่านผู้ชม เอ้ย มีตังค์ซื้อสไนแล้ว กูเล่นสไนแค่นั้นแหละ เดี๋ยวกูเล่นสไน เดี๋ยวกูเล่นสไนแค่นั้นแหละ กูจะเอาสกิลมาพร้อม กูเอาสกิลมาพร้อม อย่าให้กูเล่น อย่าให้กูเล่น แต่กูเล่นแล้ว มาเฮีย แพ้คือมา เฮียมันหลบทัน กูว่าน่าจะเอาไอริมาไว้เฮีย ไอริน่าจะดีกว่านะเหมาะกับทนาย มีตัวขึ้นบน มีตัวขึ้นบ้าน มีตัวขึ้นบ้านแต่ก่อนละ บ๊ายบาย มีตัวใกล้ๆกู เออไอ้สัตว์เพื่อน
First blood. Double kill.
ตกหน้าต่าง
Triple kill.
กูได้หนึ่งคิวเพราะแสดงล้วนๆไง ไง คอนเทนต์ไหมล่ะ ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้โชว์สไนเลย มาเล่น4-4ชนะเฉยๆเลยเนี่ย
ขอของหน่อย
เอ้ยหรือว่ากูจะเล่นสองเกมดีวะ ท่านผู้ชมคิดว่าไง เดี๋ยวมาเลยดีกว่า มาเลยดีกว่า กูเล่นสไนด้วย กูขอสักคิวหนึ่งก็ได้นะสไนเนี่ย เนี่ย เออลงไปแล้ว ดีแล้ว ดีแล้วนะ ดีแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องตีดตีดตีดอะไรทั้งนั้น มา เชื่อแล้วก็ดีเลย เหี้ยเกมแหลก
เยี่ยมเลย
First blood.
โดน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  โอ้ยเหี้ย กูกำลังจะได้ โอ้ยมันจะแหลกเกม เกมไม่ ตายตาย
พบศัตรูแล้ว
ตาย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 
Double kill.
เกมโคตรแหลกเลยเนี่ย กูไม่ได้กลับมาเล่นตั้ง2 อาทิตย์ นะกลับมาเล่นทั้งทีก็อัดคลิปเลย โอ้ เยี่ยมมากเลย ตาย ทำไม ปกติมันกดติดไม่ใช่เหรอมันไม่ติดติดขัดขัดอย่างเดียวเลยวะ บางครั้งก็กดไม่ติดว่ะเกม Free Fire และเกม Free Fire ไอเกมกาโตะ เกมกาโตะ เดี๋ยว มึงปรับด้วยนะไอเกมกาโตะไอ้เหี้ย มึงปรับด้วยกดไม่ติดอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ก็ไอตามที่กูโดนยิงอะ
First blood.
กดไม่ได้ เฮ้ยยิงทะลุ เฮ้ย กูถ่ายยิงให้นะเพื่อน กูแพ้กูแพ้ จัดกูไม่น่ามาเล่นเลยกูลงสไนเหี้ยเลยเนี่ย เก็บไปไหนนะ
Triple kill.
เล่นทำไมเพื่อนด่ากูเนี่ย คิวเดียวเนี่ย เฮ้ย เล่นก็เล่นไหมเนี่ย ก็บอกด้วย ยิงโดนแน่ ทำยาก่อนนะเจ็บ เกมมีใครไม่ได้ดูโบขนาดนั้น
First blood.
เพื่อน เลือดมึงเหลือน้อย มึงไม่ไหวหรอก
Double kill. Double kill.
เลือดมึงเหลือน้อย ไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ย กลับมาเล่นแม่งแพ้เลยว่ะท่านผู้ชม แต่ก็พอเล่นได้นะ สไนเนี่ยกูพอเล่นได้นะ ควาย ไป พอ จบ